ขี่รถขามสบายมันตื่นนะยามนี่ มันจะคือขี้หินเนาะ
อยู่ในนั้น
ว้าหนักก็ดีนี่
มันจะดำเนาะ
มืออาชีพเพิ่นเครื่องจับเหล็กเพิ่น วิธีการหาเหล็ก
แหน่หาเล็กหาโยก
อันนั้นฝากลาว
เออหมดเนี่ยมันโอเค
ทางนี้ฝากเวียด พู้นรถเขาจอดอยู่พู้น โอ้ มันจะคือขี้หินเนาะ
อยู่ในนั้น
ว้าหนักก็ดีนี่
มันจะดำเนาะ บ่ดำ
โอ้
หลายโลเติบ
บ่ลดแล้วสองโลอันหนึงนี่เฮ้ย
ว่า
เอออันนี้นี่บ่นะนี่แบบนี้นี่
ว่า
โอ้ เออแบบนี้ก็มีเนาะพี่ มืออาชีพเพิ่นเครื่องจับเหล็กเพิ่น
เออ เนี่ยนั่นนี่ดี
<laughs>
ได้แล้ว
โอ้
ตาเนียงลังนะตาเนียงเนาะ
นี่พี่น้อง กลางนี่ใช่กลางอันนี้เนาะกลางลูกโบมมันจังเนาะเนาะกลางเหือครับผม
กลางดู
โอ้น ของแท้ ขี่รถขามสบายมันตื่นนะยามนี่ โอ้เอาขามไปขายฝากเวียดเลยบ่
นั่นน่ะ ไปตะล่องคน
โอ้อยู่ตอนนอก
คือก็ยอ
โลเท่าไดน่ะ
เอาจะสั้น
เออโลเจ็ดพันบ่ เพื่อจะได้เงินพี่น้องเอ้ย กำลังไปขาย
หาที่เทิงที่ได้ลายลำ เข้าเย็น
วงนี่บ่แม่นวงหาเหล็กวงหาโยมวงนี่
เออนี่ แล้วก็เข้า
<laughs> โอ้แม่น้ำสิเลิกทางเทิง อันนี้วงหาโยมได้นี่เนาะ ขายป่อง
มันใช้งานหมดเลย
ว่า มีอาหารแกบอีก
โอ้ละน้อยละน้อยตัวน้อยจังข้ามไปห้าเมตร
เบียร์เวียด